สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า มาตามกันต่อแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้าดาวโจนส์รอบปกติ แนวทางวันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเดือนสี่ เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับผลหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาจ้ามาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้า สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ วันที่ยี่สิบหก เลขเด่นจะเด่นหนึ่งกับสองวิ่งลูดจ้า สำหรับผลเข้ามา สามห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ โอ้โหศูนย์บนศูนย์ล่างกันเลยทีเดียวเนาะหาศูนย์หนึ่งศูนย์สำหรับหนึ่งศูนย์จับคู่พลาดไปจะถ้าจำบ่ผิดแอดจอยว่าอยู่เนาะ ระวังเนาะจ้ะ ตัวประกบคู่เด่นหนึ่งรูดหนึ่ง เด่นสองรูดสองมีหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งเก้าสองเก้าสำหรับ ระวังหนึ่งศูนย์แต่ก็บ่ได้จับหนึ่งศูนย์ให้มาหนึ่งศูนย์เลขกระจาย เขาเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งจะใส่วิ่งใส่รูดยิบจับหนึ่งไปวิ่งไปรูดได้ตรงตรงล่างหนึ่งศูนย์จ้า โอ้โหสำหรับรอบนี้มาศูนย์บนศูนย์ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ ใส่วิ่งใส่รูดของเราถ้านำไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าปังกันไป ตัวประกบคู่พลาดไปวันที่ยี่สิบเก้ามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าวันที่ยี่สิบเก้าเออน่าสิเขียนผลถืออยู่เนาะ วันจันทร์ยี่สิบแปด สำหรับ หุ้นดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้ลุยกันต่อจ้าลุ้นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากด้วยล่ะค่ะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามล่ะค่ะเนาะจะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้จ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะกระดาษเบิดพอดีตัวนี้ คนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากแนวทางที่แอดจอยลงให้มีหลากหลายแนวทางจะมีทั้งหุ้นนิเคอีหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยสองสูตรลาวพัฒนาสองสูตรแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้ะ สิลงแนวทางอื่นด้วยกะ กำลัง ขีดอยู่สิเอาแนวทางแนวทางใดลงดีสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ขอหุ้น หุ้นจีนกับหุ้น หุ้นวีนี่อาจสิลงให้บ่ได้แนวทางไรโดยก็ลงให้บ่ไหว เมื่อยค่ะอีดีลงแนวทาง อ่าสำหรับมื้อนี้เลขเด่นดาวโจนส์ให้เด่น สามกับสี่ เด่นสามสี่วิ่งรูดจะใส่วิ่งใส่รูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบหยิบจับไปวิ่งไปรูดได้เนาะถ้ามักถ้าชอบโดยจะเด้ออันนี้คือบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจะสามสามสี่สี่คือเบิ้ลเลขเด่น จับคู่เด่นสาม มี สามห้าสามหกสามเจ็ด คู่สุดท้ายสามเก้าอยู่มุมสุดท้ายจ้ะสำหรับเด่นสี่ สี่หก สี่แปดเดี๋ยวมาเบิ่งโต้เน้นกันก่อนจ้า สำหรับโต้เน้นเด่นสี่เน้นสี่ห้า สี่แปด สามห้า สามเก้า เบอร์เลขเด่นสามสามสี่สี่เน้น สามสามละกัน อ่าโอเคจะเรียบร้อยนี่คือแนวทางหุ้น ดาวโจนส์รอบปกติแนวทางของเราวันที่ยี่สิบเก้าแนวทางก็คือตามนี้เลยเนาะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจะมีตัวมักตัวชอบก็ คอยตามบ่มีตัวมักตัวชอบมันก็คือสามารถสวนทางกันได้เนาะจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเต็มๆคอยมาตัวเน้นตัวจอละค่ะเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะมื้อนี้ถือว่าเป็นวันแรกของสัปดาห์เนาะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า